สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะ กลับมาพ้อกันก็มีเรื่องราวดีสิมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะ ฉวีวรรณก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามคลิปในช่องฉวีวรรณ ปันสุขเนาะค่ะ มื้อนี้มานั่งอยู่โต๊ะคิดเงินหน้าร้านเนาะค่ะ ก็คือด้านหลังของฉวีวรรณเนาะค่ะ ก็คือเป็นส่วนในร้านเนาะค่ะ ตามที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วเนาะค่ะ ว่าสิมาเล่าสู่ฟังว่ามีวิธีการเขียนถุงที่นำไปแช่อาหารแช่แข็งนะคะ เขียนจั่งใดมันจั่งบ่ลบ มันจั่งติดอยู่ตลอดนะคะ เว้าค้างไว้ กะมื้อนี้ก็เลยสิมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ เป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่โต๊ะคิดเงินที่ฉวีวรรณออกมานั่งอยู่ด้านนอกเนาะค่ะ บรรยากาศด้านหลังก็เป็นสวนผักของยายค่ะ ด้านนี้เนาะค่ะ ก็สิเป็นส่วนของน้ำปั่นเนาะค่ะ หน้าร้านฉวีวรรณก็นี่ค่ะ เลี้ยวไปก็สิเห็นดอกไม้สวยงามเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็นั่งอยู่มุมนี้ค่ะ เดี๋ยวที่บอกว่าเวลาเฮาแช่อาหารแช่แข็งนะคะ เฮาสิเขียนว่าเป็นสินค้าเฮาเป็นอิหยังแบบนี้ค่ะ เนื้อหมู แล้วก็ราคาเท่าใดแบบนี้ค่ะ สิใส่ไว้ เขียนแล้วก็เอาลงในตู้แช่แข็งเลยเนาะค่ะ เวลาลูกค้ามาหยิบมาจับมาเลือกมาค้นหาแบบนี้ค่ะ มันสิบ่ลบ บ่เป็นปัญหากับเวลาเฮาขายนะคะ ลูกค้ามาหลายๆ วุ่นๆ กะ เฮาก็บอกลูกค้าได้เลยว่าเบิ่งราคาอยู่ถุงได้เลยค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ เพราะว่าฉวีวรรณคือขายของคนเดียวเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นคิดเงิน หาของให้ลูกค้าอิหยัง คือเฮาอยู่ผู้เดียวนะคะ มื้อนี้ก็เลยอยากมาแนะนำวิธีการเขียนถุงเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปากกาที่ใช้ก็เป็นแบบนี้เนาะค่ะ อ๋อ มันกลับหัวเนาะค่ะ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ถุงที่ใช้สิเป็นถุงแบบถุงขุ่นนะคะ ถุงขุ่นคือสำหรับแช่เย็นนะคะ มันสิบ่แตกเนาะค่ะ เป็นถุงแบบขุ่นๆ ถุงอีกแบบหนึ่งมันสิเป็นถุงใสๆ ใสๆ มีเป็นเนื้อถุงสีใสๆ แบบนี้ค่ะ มันสิแตกต่างกันเนาะค่ะ ถุงใสนี่ค่ะ มันสิเอาไปแช่ของเย็นบ่ได้เด้อค่ะ ให้ใส่ถุงขุ่นแบบนี้เนาะค่ะ ขนาดที่ฉวีวรรณส่วนมากสิใส่ก็สิเป็นขนาด 6 คูณ 9 ค่ะ 6 คูณ 9 ถ้าว่าถ้าถุงเฮาใหญ่แน่ก็อาจสิใส่เป็น 7 คูณ 11 แบบนี้ค่ะ แล้วแต่เฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถุงที่ใส่คือเป็นลักษณะขุ่นๆแบบนี้เนาะค่ะบ่แม่นถุงใสแบบใสปิ๊งๆแบบ อันนี้สิเป็นถุงใส่แกงค่ะ เอามาใส่แบบแช่เย็นบ่ได้เพราะว่าเวลาเราเอาไว้ หลายๆมื้อโดนๆนะคะ ถุงสิแตกสิกรอบแตกค่ะ ต้องใส่ถุงขุ่นแบบนี้เนาะค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ปากกานี่ค่ะ ปากกาที่สิเป็นลักษณะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ กะฉวีวรรณใช้ยี่ห้อนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะคะ นี่ค่ะ มันสิมีคำว่านี่ค่ะ ICO เนาะมันใส่สำหรับเขียนในแบบว่าสามารถทนความเย็นได้ค่ะทุกคน ถ้าใส่เป็นแบบ marker ธรรมดาฉวีวรรณเคยเอามาเขียนแล้วมันสิแบบเวลาไปถืกกับความเย็นมันสิหลุดหลุดร่อนร่อนออกไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ในพวกแอป Shopee Lazada นะคะ ประมาณ 45 บาทประมาณนี้ค่ะ ต่อด้ามนี่ค่ะ ก็ลองหามาใส่เบิ่งเนาะค่ะ เวลาซื้อมาใหม่ๆเนาะค่ะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะฉวีวรรณบ่ได้มีแบบว่าโฆษณาให้ปากกาหรือหยังแค่มาแนะนำวิธีการเขียนเนาะค่ะ ว่าใส่ปากกาลักษณะแบบนี้ค่ะซื้อมาใหม่ๆบริเวณหัวนี่ค่ะสิเป็นขาวๆแบบหมึกสิบ่ทันไหลลงมาเนาะค่ะเราก็เอามากดแบบปั๊มๆแบบนี้เนาะค่ะ ถ้าหมึกมันแบบ มันจางแบบนี้ค่ะเราก็สามารถปั๊มปั๊มลงมาแบบนี้ค่ะหมึกมันสิไหลลงมาตรงปลายเนาะค่ะ วิธีการเขียนก็ นี่ค่ะ เขียนได้เลยโดยที่เขียนแบบถุงแบบแห้งๆแบบนี้ค่ะห้ามให้ถุงถึงน้ำเนาะค่ะเราสิเขียนไว้ก่อนเลยค่ะว่า เราสิใส่สินค้าอิหยังอย่างเช่นเนาะค่ะ หมูบด นี่ค่ะฉวีวรรณก็สิสั่งแบบนี้ค่ะ หมูบดนี่ค่ะ เน้นอันนี้คือแช่แข็งแล้วเนาะค่ะตัวหนังสือก็ บ่มีหลุดมีลอกออกเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ สองหมูบด ประมาณ2ขีด แบบนี้เนาะค่ะ ก็แล้วแต่ไผสิหามาได้เนาะค่ะ ประมาณหมูบด2ขีด30บาท แบบนี้เราก็เขียนราคาไว้ก่อน สมมุติว่าเราซื้อหมูมา1กิโล2ขีด30เราสิได้ ห้าถุงแบบนี้ก็เขียนไว้ก่อนค่ะ เขียนแล้วก็วางไว้แบบอย่าเอาไปซ้อนกันค่ะจักประมาณนาทีหนึ่งเดี๋ยวก็แห้งแล้วค่ะหมึกตอนนี้ก็แห้งแล้วค่ะปากกานี่พอเราบ่ใช้ปุ๊บก็ปิดฝาไว้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวหมึกสิแห้งค่ะ นี่ค่ะ ก็เขียนได้เลยแล้วก็ เนื้อหมู เนื้อหมูวิธีการชั่งของฉวีวรรณเนาะค่ะ คือสิเอาเวลาได้หมูมาก็สิเอามาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วแต่ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่แบบนี้ค่ะ หลังจากที่หั่นแล้วเนาะค่ะ ก็เอามาชั่งน้ำหนัก แล้วก็คำนวณออกมากิโลหนึ่งเฮาขายราคาเท่าใด แล้วชั่งหมูได้ 2 ขีด 3 ขีดแบบเฮาก็คำนวณ เฮากิโลหนึ่งเฮาก็มาคิดเป็นขีดเนาะค่ะ คิดราคาเป็นขีด เฮาชั่งได้ 1.5 ขีดก็คูณกับราคาที่เฮาคิดเป็นขีดไว้แบบนี้ค่ะ ก็คือชั่งก่อนแล้วเฮาก็จั่งเขียนเนาะค่ะ แบบเนื้อหมูแบบนี้เนาะค่ะ เฮาก็เขียนได้เลย ชั่งแล้ว สมมุติว่าโลละ 200 เนาะค่ะ หมูขีดหนึ่ง 20 บาท อาจสิ 2 ขีดเนาะค่ะ 20 บาทมันอาจสินิดเดียว 2 ขีด 40 2 ขีด 40 บาทจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็เขียนแล้ว เฮาก็เอาถุงวางพักไว้ให้แห้ง แล้วเฮาก็ชั่งหมูได้แล้ว เฮาก็เอามาบรรจุ แล้วก็มัดนี่ค่ะ มัดเป็นแบบนี้ค่ะ มัดใส่หนังยางธรรมดาเฮานี่ค่ะ มัดแบบนี้ค่ะ พอหมึกแห้งแล้วนะคะ เฮาสิสามารถสิเอาไปแช่ไว้ได้แบบจนกว่าสิขายหมดนั่นล่ะค่ะ หมึกมันสิบ่มีหลุดมีหลอดลอกออกเลยนี่ค่ะ ทุกคนก็สะดวกค่ะ แล้วก็ต้นทุนก็บ่หลายเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาใส่ถุง แล้วก็เวลาลูกค้ามาซื้อ เฮาบ่ต้องไปชั่งไปคำนวณราคาอิหยังใหม่ คือเฮาสิมีบอกว่าสินค้าอิหยังราคาเท่าใด แล้วก็เอาไปแช่ใส่ไว้ในตู้แช่แข็งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีการง่ายๆเนาะค่ะ ก็มาเล่าสู่ฟังค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เฮาเขียนแล้วเนาะค่ะ เฮาก็มาใส่ไว้ในตู้แบบนี้ค่ะ สินค้าก็เริ่มลดลงอีกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวฉวีวรรณก็ไปซื้อมาก็ใช้วิธีแบบเก่านี่แหละค่ะ สะดวกค่ะ นี่ค่ะ กระดูกหมูแบบนี้ค่ะ เฮามาชั่งแล้วเฮามาคำนวณราคาเป็นกิโล เฮาสิขายจักบาท แล้วก็มาเฮ็ดเป็นขีด ชั่งได้จักขีดก็คูณราคาเป็นขีด แล้วก็เขียนไว้อยู่ถุงได้เลยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้ฉวีวรรณก็ไก่ก็คือกันค่ะ ทุกอย่างเนาะค่ะ เฮาเขียนราคาไว้ก็สิสะดวกค่ะ ลูกค้าก็สินค้ามีหยังแหน่ ก็บอกแค่ว่ามีอันนั้นมีอันนี้ ลูกค้าก็สิมาเลือกเบิ่งเองนี่นะคะ สะโพกไก่นี่ก็ชั่งไว้ หนักเท่าใด คำนวณจากกิโลมาคำนวณเป็นขีด ขีดหนึ่งเท่าใด เฮาชั่งได้จักขีด เฮาก็คูณแล้วก็เขียนไว้ ราคาไว้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สะดวกสบายเนาะค่ะ อยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ กำลังซื้อของลูกค้าก็สิบ่หลาย ส่วนมากเพิ่นก็สิบ่ได้ซื้อแบบยกโลยกหยัง เพิ่นก็สิซื้อเทื่อละชิ้นเทื่อละหยังแบบนี้ค่ะ เฮาเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆไว้ก็สิขายง่ายเนาะค่ะ ค่ะ ก็ตามที่มาเล่ามาแชร์ให้ฟังเนาะค่ะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวดีๆก็สินำมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ